You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive.
ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ จะเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมกับวิม่วนไง่กรุ๊ปนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศ ป่าภูเขาอย่างเช่นเคยนะครับ ทุกคน มาต่อนกเขาใหญ่เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เอาเป็นเจ้า พรีเมียมนะครับเจ้าพรีเมียมมาตามล่านกป่ามงคล นกป่าเสียงดีนะฮะ ก็ มายังป่าภูเขาที่ เขตเพชรบุรีนะครับทุกคน ก็เดินทางมา ก็กว่าจะถึงหมายก็สายแล้วครับผม หมายนี้ก็พอมีนกขันนะครับ ตอนนี้เอาเจ้าพรีเมียมขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันว่า จะมีมาร่วมหรือเปล่านะครับผมทุกคน ก็ได้ยินเสียงนกป่าขันอยู่ด้านนู้นนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เขามารับชมใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้กันด้วยแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมหนึ่งปลายนิ้วของท่านคือหนึ่งกำลังใจ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ เดี๋ยวเราขึ้นเจ้าพรีเมียมเสร็จแล้วเราก็จะไปหาที่แอบที่หลบที่ซ่อนครับผมทุกคน ก็มุมสวยๆภาพช็อตๆสวยๆก็คงไม่ได้ ติดกล้องไว้อะไรหรอกครับทุกคน เพราะว่าภาคนี้แห้วบ่อยเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมารอลุ้นกันครับผมว่าเจ้าพรีเมียมจะทำได้หรือเปล่าเนาะ เราให้พรีเมียมขันก่อนครับ ถ้ามีขันก็ไม่แน่นะครับทุกคน ก็อาจจะหมาน รอลุ้นรอติดตามครับทุกคน มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ หาที่แอบที่หลบที่ซ่อนได้แล้วครับ ตอนนี้เจ้าพรีเมียมไม่ขันโยนนะฮะ ขันเรียกเลยนะครับ แสดงว่าเห็นนกอยู่ใกล้ๆนะฮะ แล้วเรียกยาวๆเลยตอนนี้มีเรียกสลับคูด้วยนะครับ ต้องรอลุ้นว่า จะมาร่วมหรือเปล่าแค่นั้นเอง ตอนนี้กำลังเรียกอยู่นะครับรอลุ้นรอติดตามครับทุกคน มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ตะกี้นะฮะ มีนกเข้าร่วมนะครับผม ซึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นลูกนกนะครับทุกคน เพราะว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ย เจ้าพรีเมียมคูใส่ พอคูใส่แล้วก็เงียบนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเมีย แต่ถ้าเป็นตัวเมียเจ้าพรีเมียมก็คงต้องเรียกกริบลงกริบปีกเรียกยาวๆ ทีนี้ก็นั่งเฝ้ากันได้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับทุกคน ก็บินบินหนี ตอนนี้เจ้าพรีเมียมขันโยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับ คาดว่าน่าจะมีตัวมาร่วมอยู่นะครับ ตัวเจ้าถิ่นเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ยังขันโยนอีกครั้งหนึ่งอยู่หลังจาก ตัวหนึ่งที่บินออกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ขันโยนอยู่นะฮะ มาโอเคนะครับทุกคน ดูแล้วเหมือนจะนกป่าจะไม่เถียงนะครับไม่ดุนะฮะเมื่อเช้าผมมานี่ เต็มเลยนะครับนกขันประมาณสิบตัวนะฮะ แต่ว่า เหมือนมันจะไม่ดุนะครับทุกคน ป่านี้ น่าจะยังไม่ดุ คือยังไม่หวงอาณาเขตนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะ ย้ายหมายแล้วกันเนาะ น่าเสียดายมากๆเลยครับทุกคน ทั้งขันโยนขันเรียกก็ไม่มีตัวมาเถียงนะฮะ ไม่ไม่มีตัวมาเถียงเลยนะครับทุกคนไม่เถียงเลยนะ เอ๊ะเมื่อเช้าขันเต็มเลยนะครับทุกคนแถวนี้ นี่ ภาพหมายครับ ต้องย้ายหมายนะครับทุกคน เจ้าพรีเมียมก็ ทำดีฮะแต่ว่า นกป่า ไม่เถียงนะครับทุกคน นกป่ามา มาเหยียบอยู่กิ่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เจ้าพรีเมียม คูใส่ทีนี้ เหมือนจะไม่สู้อะก็มีตัวหนึ่งที่เข้ามาร่วม เหมือนคล้ายๆบินมาเกาะนะครับ แต่ก็คงไม่ได้มาตี อ่ะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราย้ายหมายกันไป ดูอีก ที่หนึ่งแล้วกันเนาะ เผื่อจะหมายตัวอื่นอาจจะดุกว่านี้เดี๋ยวเจอกัน หมายหน้าครับ เก็บนกก่อน มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ ย้ายหมายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาแดดร้อนมากๆครับ แดดร้อนมากๆสภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผมทุกคน ประมาณนี้ฮะ ป่าไหมครับภูเขาไหมฮะ เสาไฟไม่มีสักต้นนะครับ <laughs> กับเจ้าพรีเมียมครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน จริงๆต้องเข้า ต้องเข้าไปใน อ่าพุ่มไม้หนาๆหน่อยนะครับ เพราะว่า นกอ่ะมันจะเข้าไป หลบร่มอยู่ในพุ่มไม้ นะฮะ แต่ ผมเห็นต้นที่จะใส่แล้วครับผมผมจะใส่ต้นเนี้ย ต้นเนี้ย ไม่รู้จะเดินเข้าไปใส่ได้หรือเปล่า หาช่องเดินอยู่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามดูครับผมทุกคน ว่าจะ มาหรือเปล่านะฮะ อ่ะโอเคนะครับทุกคน ต้นนั้นมันเดินเข้าไปยากนะ เราจะมาใส่ริมเขาลูกนี้นะ สับปะรดโคตรงามครับ งามมากๆสับปะรดต้นใหญ่มากๆเก็บไปแล้วมั้ง แดดร้อนเปรี้ยงครับทุกคนเดินไกลหน่อย นี่ครับ ป่า ภูเขาล้วนๆ ล้อมรอบด้วยภูเขา ใครกันนะมาจับจองที่ได้ขนาดนี้ อิจฉาด้วยวะ อ่ะ ผมจะใส่ต้นข้างถนนเลยนะครับทุกคน นี่ เดินมาอีกก็เจอเขาอีกอู้ เดินยาวๆ นี่เลยใส่ต้นนี้แหละ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่แอบที่หลบที่ซ่อนกันอีกครั้งหนึ่งครับ แดดร้อนมากนะครับทุกคน แล้วก็มาหมายนี้ก็ไม่รู้ว่า เอ่อ เป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเลย สุ่มเดาเอาครับทุกคน รอลุ้นรอติดตามครับ <coughs> มาก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ย้ายไปย้ายมา <laughs> หลายไม้ครับผมจากพรีเมียม สุดท้ายก็ แห้วนะครับทุกคนก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเนาะเป็นเรื่องธรรมดาในการแห้วนะครับผมสำหรับป่าภูเขาแบบนี้ นะฮะก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ <laughs> นกต่อไม่เก่งนะด้วยเลยครับผมก็โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับทุกท่านครับผมสวัสดีครับ